สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับบิ๊กเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ รถดีรถสวยอยู่ที่มีนบุรี ซื้อรถทั้งทีต้องซื้อกับบริษัทเพชรยนต์ วันนี้บิ๊กจะนำเสนอตัว Vios 1.5e สีดำนะคะ ปี 2017 ราคา 379,000 บาทมานำเสนอ เดี๋ยวจะรีวิวสีดำ Vios ตัวนี้หล่อๆให้ฟังเลย Vios 1.5e สีดำตัวนี้นะคะ อยู่ที่ปี 2017 ค่ะ เป็นรถเข้าใหม่ปลดระวางนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ ผ่อนวันนี้ ขับฟรีไปเลย จ่ายอีกทีปีหน้า ปรึกษาไฟแนนซ์ได้ฟรี สนใจติดต่อเข้ามาที่เบอร์บิ๊กได้เลย อันนี้เดี๋ยวบิ๊กจะให้ดูรอบคันก่อนนะคะ มาดูกันเลยนะคะ Vios 1.5e ปี 2017 ตัวนี้ในราคาเริ่มต้น 379,000 บาท ยาง 23 แม็ก 15 ตัวนี้ ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอก ไฟ daylight กระจังหน้าโฉมใหม่แบบนี้ กับราคา 379,000 บาท แค่ผ่อน 6,000 นิดๆ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันค่ะ รถที่เพชรยนต์รับประกันนะคะ ไม่ชนหนัก ไม่คว่ำ ไม่จมน้ำ รถของเราเป็นรถปลดระวางรถเกรด A นะคะ เป็นเจ้าของมือเดียว แต่พี่พามาดูรอบรถกัน นี่เข้ามาในรถละ จะให้ดู น็อต โรงงาน สภาพยังเดิมๆอยู่นะคะ ตัวนี้เป็นเบาะสีเทา แต่ภายในคอนโซลจะตัดกับสีครีม ด้ามจับสีดำ มาดูโซนด้านหลังคนขับกันบ้าง ภายในกว้างขวางเหมือนเดิม มีที่วางแก้วน้ำ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะคะ กับไฟท้ายเท่ๆอย่างนี้เลย มีเซ็นเซอร์2จุด เดี๋ยวมาดูกล่องฝาท้ายสัมภาระกันเนาะ เก็บอะไรได้บ้าง ด้านในภายในกว้างขวางเหมือนเดิมค่ะ รถไม่มีกลิ่นเหม็นอะไรเลย ทางเพชรยนต์คลีนสะอาดมาก ทำสปาเรียบร้อยแล้ว เรามาจับผิด หา รอยทำสีกันนะคะ แต่ไม่เจอ นี่ลูกค้าสนใจเข้ามาดูรถได้เลยค่ะ ที่แยกมีนบุรีเสรีไทย 70 เดี๋ยวมาดูด้านในกันต่อนะคะ มีอะไรบ้าง ตัวนี้ไม่มียางอะไรให้มานะ ไม่เป็นไร ถ้าลูกค้าซื้อกับบิ๊ก เดี๋ยวบิ๊กอาจจะขอเป็นของแถมให้ โลโก้โตโยต้า รุ่น E เดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ กระจกเป็นประตูไฟฟ้า เป็นสีครีมครีมเนาะ ตัดกับสีรถเล็กน้อย แอร์จะเป็น control อย่างนี้นะคะ นี่จะเป็นพลาสติก กระจกมองข้าง พวงมาลัย3ก้าน ระบบ FM ยังเป็นระบบ โรงงานนะคะตัวนี้ ของ Toyota แอร์ เกียร์ออโต้ เดี๋ยวบิ๊กจะสตาร์ทให้ดูดีกว่าค่ะ เกน้ำมัน แอร์เย็นฉ่ำ สตาร์ทชึ่งเดียวติดนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าห้องเครื่องของตัวรถกันบ้าง ว่าปี 2017 ด้านหน้าของตัวรถเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวขอดูใบมอก.นิดนึง เอาใบมอก.ตัวนี้เป็น Toyota Vios 1.5e นะคะ ราคาเพชรยนต์ตั้งไว้ 379,000 บาทค่ะ สนใจตอนนี้โทรมาคุยปรึกษากับบิ๊กได้ เดี๋ยวบิ๊กลดให้นะ อาจจะไม่มากไม่น้อย แต่เดี๋ยวจะให้ราคาลด เป็นปี 2017 นะคะ ตัวนี้เครื่องเบนซินเนาะ จะประมาณนี้ เป็นรถมือเดียวค่ะ รถเราปลดระวาง มาจากหน่วยงานราชการ ถ้าเกิดว่าลูกค้าขับไปรู้สึกมีปัญหา เรารับประกันภายใน 30 วันนะ มาดูภายในห้องเครื่องกันบ้างนะคะ บิ๊กเปิดมาแล้วภายในห้องเครื่องอาจจะไม่ได้คลีนสะอาดใหม่กริบเหมือนปี 2022 อันนี้เป็นปี 2017 นะคะมีฝุ่นเล็กน้อยให้ดูกันเลย รับประกันค่ะตัวนี้เป็นโตโยต้าแท้ที่มาจากโรงงานเดิมๆน็อตอาจจะมีขึ้นสนิม เพราะทางเราไม่ได้โกหกลูกค้าอยู่แล้ว แต่ถ้าลูกค้ามารับเดี๋ยวทางเราจะคลีนให้สะอาดมากเลยค่ะ ตัวเครื่องยนต์ไม่มีกลิ่นน้ำมันรั่วไหลหรือกลิ่นเหม็นใดๆนะ อันนี้เมื่อกี้บิ๊กสตาร์ทชึ่งเดียวก็ติดเลย อันนี้จะเป็นหม้อแบตเตอรี่เนาะยังใช้งานได้ แน่นอนเวลาเราดูรถเราก็ต้องดูที่ ขอบฝากระโปรง มีบิ่นเล็กน้อย มีบิ่นเล็กน้อย สีถลอกนิดนึง มอก.แต่ทางเรารับประกันค่ะ เครื่องยนต์ 30 วัน ค่ะ รับชมเบื้องต้นในการรีวิวรอบๆรถกับภายในตัวรถไปแล้วบ้างนะคะ บิ๊กจะมาสรุปให้ฟังเนาะกับเจ้า Vios 1.5e ตัวนี้นะ ราคาเริ่มต้น 379,000 บาท ผ่อนประมาณ 6,000 กว่าๆนะ ไฟแนนซ์ปรึกษาได้ เรามีทุกไฟแนนซ์ทุกแบงก์ มากกว่า 10 บริษัทให้ลูกค้าเลือก หรือว่าลูกค้าจะไปกับแบงก์ไหนได้ประมาณนี้เนาะ โทรเข้ามาปรึกษาบิ๊กได้ บางคนบอกว่ารถอยู่ไกลไม่สะดวกที่จะเดินทางมาดูรถ ไม่เป็นไรค่ะ แอดไลน์หรือว่าโทรเข้ามาส่งรายละเอียดเดี๋ยวบิ๊กส่งรูปทางแชททางไลน์ให้ได้ทุกช่องทางเลย ส่วนเรื่องไฟแนนซ์พี่ไม่สะดวกมาเซ็นไฟแนนซ์เลย ทางเรายินดีรับจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านค่ะ อีกหนึ่งกรณีนะคะอุ้ยพี่มีตังค์นะ แต่ว่าพี่อยู่ไกลจังเลย พี่คงไม่สะดวกมารับรถไม่เป็นไรค่ะ ทางเราเพชรยนต์นะคะ ยินดีนะคะ มีรถสไลด์ไปส่งรถให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามแล้วก็รับชม ช่อง รถสวยรถดีอยู่ที่มีนบุรีค่ะ ซื้อรถทั้งทีต้องซื้อกับเพชรยนต์นะคะ ขอบคุณค่ะ